สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ พิกัดถนนพุทธมณฑลสายสามเขตบางแค กรุงเทพมหานครเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ
ขอราคาแต่ละคันก่อนเลยได้ไหม
ตามหา ตามหาลูกค้านะครับที่บอกว่าจะจองรถคันนี้นะครับ ทักมาสี่วันแล้วนะครับบอกจะโอนจองนะครับก็ประกาศตามหาแล้วกันประกาศ <laughs> ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับก็ คิตตันคันนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทมี เอฟ ซี อยากจะได้อ่าก็ส่งรายละเอียดให้หมดแล้วขอเลือกบัญชงบัญชีอะไรเรียบร้อยแล้วบอกจะโอนมัดจำให้นะครับก็สี่วันผ่านไปวันนี้วันที่ห้าแล้วก็ยังไม่โอนมานะครับยังไงก็ถ้าเอาก็รีบๆทักมาแล้วกันเดี๋ยวคนอื่นเอาไปก่อนอ่ะก็ยังถือว่ายังไม่มีเจ้าของแล้วกันสำหรับคิตตันสีแดงคันนี้เป็นรถปั้นใหม่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจก็ทักได้เป็นรถจัดสภาพใหม่ทั้งคันโดยช่างเสนอเพชรบุรีฟังเสียงอีกที ใสๆเลย แน่รถสวยครับสภาพป้ายแดงเลย สภาพกิ๊บๆเลยไม่รู้เอ่อ ตำหนิคงไม่มีเนาะเพราะว่ารถมันขึ้นใหม่ทั้งคันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันรีวิวไปหลายคลิปแล้วเอาเป็นว่าก่อนหน้ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคันนะครับเหลือสีแดงแค่คันเดียวแล้วนะครับก็ สีน้ำเงินไปแล้วสีเขียวก็ไปแล้วตอนนี้เหลือสีแดง
ไม่เดี๋ยวบอกลูกค้าหน่อยว่ารถเนี่ยมันจะมีมาเรื่อยๆเพราะว่าเราขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
ไม่ไม่ใช่ว่าที่เห็นคลิปอะไม่ใช่เอารถคันเก่ามาขาย
คันใหม่คันใหม่
<laughs> ขายออกแล้วก็มาขายออกแล้วก็มา
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้ จัดสภาพ คิตตันขายนะครับก็ถือว่าเป็น เอ่อรถที่
กำลังเป็นกระแส
หลายๆคน อยากจะได้แล้วก็ชื่นชอบผมก็เลยจัดให้เลยสำหรับคิตตันนะครับไม่แน่อาจจะมีรุ่นอื่นที่มันเป็นรถที่เอามาปั้นขายเหมือนที่มันเป็นลักษณะคิตตันก็ได้แต่คิดว่าซูซูกิคิตตันเนี่ยมันข้อดีของมันข้อเด่นของมันคือมันสตาร์ทมือเห็นไหมสังเกตว่าถ้าเป็นรถพวกนี้ผมจะไม่เอาสตาร์ทเท้าเลยเพราะว่ามันธรรมดามาก เน้นว่าต้องเป็นสตาร์ทมือแล้วก็เอามาทำเอามาปั้นเอามาขาย
สำหรับคนที่ต้องการเลือกสีบอกหน่อยมีสีไหนสามารถสั่งได้เลย
อ่ะ สี ยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันสมมุติว่าใครอยากจะได้อยากจะได้สีอะไรอ่ะมันมี มันมีสีอะไรสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงสีม่วงนะครับมันมีหลายสีมากผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี เนี่ยชอบสีไหนผมก็พยายามทำออกมาหลายๆสีซึ่งก่อนหน้านี้ทำออกมาแค่สีเดียวคือสีเขียวนะครับจนแบบ เอฟ ซี ทักว่าเอารถเก่ามารีวิวหรือเปล่าก็เลยว่าอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้ครบทั้งสามสีเลยในชุดนี้ก็ชุดนี้ก็เหลือแค่สีแดงสีเดียวเท่านั้น
ก็จะมีหลังปีใหม่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆครับกำลังขึ้นงานอยู่นะครับแต่ตอนนี้ถ้าใครใจร้อนอยากจะไปขี่ก็คันนี้เลย สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันนี้ไม่ต้องรออีกเช่นเดียวกันฟังเสียง มันเป็น Suzuki Swinging นะเอาไม่ใช่ Suzuki Swing นะครับ สตาร์ทมืออีกเช่นเดียวกัน โอ้ต้องบอกว่าเป็นรถที่ เหมือนกับว่าทำถูกพัฒนาต่อมาจาก คิตตันอ่าต้องบอกว่าถูกพัฒนา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโฉมเปลี่ยนแปลงรูปแบบของตัวเครื่องนะครับมาจาก คิตตันแต่ที่สำคัญคือระบบระบายความร้อนก็ยังเป็น jet jet cooled เหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นข้อดีของ Suzuki ในเรื่องของการเอา เอ่อใบพัดไปติดกับจานไฟเพื่อที่จะ ระบายระบายความร้อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงหน้าตาของมันนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูระหว่างคิตตันนะครับอ่ะเห็นไหมดูคิตตันครับ คิตตันก็จะมีตัวระบายเขาเรียกว่าเป็นตัวระบายความร้อน jet cooled นะครับหรือว่า jet cool นั่นแหละส่วนสวิงก็ยังมีไว้เหมือนกันนะครับมันถามว่ามันบินมันดียังไงมันดีมันดีตรงที่ว่ามันช่วย ไม่ให้เครื่องร้อนถือว่าเป็นเป็นเทคโนโลยี <laughs> เป็นระบบที่ซูซูกิทำออกมาไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับคันนี้ใครที่สนใจ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
จัดสภาพมาแล้ว
รถรถเก็บรถจัดสภาพมาแล้วครับใช้งานมาแล้วนะครับก็ไม่ได้ว่าจะแบบสภาพป้ายแดงเหมือนซูซูกิคิตตันนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับฟังเสียงอีกรอบนึงย้ำว่าเป็นสตาร์ทมือ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ซูซูกิสวิงนะครับ
รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ
มีน้อยคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีสี่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ดีไซน์เขาก็จะแบบทันสมัยขึ้นอ่าอย่างถ้าเป็นคิตตันเนี่ยมันก็จะแบบยังมีเหลี่ยมยังมีเหลี่ยมมีสันแต่พอเป็น ตัวสวิงนะครับพอเป็นตัวสวิงมันก็จะแบบดูมนมนดูโฉบโฉบดูท้ายเพียวๆแหลมๆอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็ทำเหมือนกับว่าทำให้มันสวยขึ้นประมาณนี้นะครับ ย้ำว่าอันนี้เป็นสตาร์ทมือเหมือนกันแล้วก็เอกสาร ครบภาษีปีเจ็ดสิบนะครับ Suzuki Swing สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทภาษีปีเจ็ดสิบส่วนคิตตันภาษีปีหกเก้านะครับ
สำหรับใครที่อยากซื้อเซอร์ไพรส์แม่บ้านได้เลย
ได้เลยช่วงนี้เดี๋ยววันนี้ร้านเปิดวันสุดท้ายแล้วแต่ถ้าเผื่อสนใจก็จองไว้ได้แล้วก็ส่งให้หลังปีใหม่นะครับ
ไม่แต่ถ้าจะเอาก่อนก็ส่งได้มีคนมาส่งให้
<laughs> ได้ได้ถ้าอยากได้เป็นของขวัญวันปีใหม่รีบทักมาเลยเดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปสำหรับรถแม่บ้านทั้งสองคันนี้อ่ะมาถึงแม่บ้านอีกหนึ่งคันที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักเลยสำหรับคาวาซากิมายากลคันนี้นะครับนั่นก็คือคาวาซากิเมจิกเครื่องยนต์เหมือนกันเลยกับคิตตันกับสวิงหนึ่งร้อยสิบซีซีเหมือนกันเป็นคู่แข่งที่ออกมาในยุคเก้าสิบเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นสตาร์ทเท้าอ่ารถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บสภาพเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนซี่ลวดเปลี่ยนก้านเบรกนะครับแล้วก็เอ่ออะไรอีกอะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมันเป็นรถเดิมๆมันเป็นรถเดิมๆชุดสีเดิมโรงงานอันนี้เป็นรถเนี่ยเขาเรียกว่ารถเดิมแต่ถ้ารถบิวก็จะเหมือนกับไอ้สองคันนั้นนะครับแต่อันนี้เป็นรถเดิมรถเดิมก็จะอารมณ์ประมาณแบบ แห้งๆนะครับชุดสีเดิมเปลือกเดิมอะไรเดิมหมดเลยมันจะไม่ได้แบบมีความสวยความใหม่เหมือนกับสองคันนั้นอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย
ราคาก็ราคาเดิมๆ
ราคาคันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สตาร์ทง่ายด้วย สวยไม้สวย สวยอ่ะ
ไม่มีสีสัน
สีสันสีสัน อ่ะเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน ประมาณนี้นะครับก็ ใครที่สนใจอยากจะได้รถเดิมๆคาวาซากิเมจิก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอ่อชุดโอนเอกสารทุกอย่างมีครบหมดเลยนะครับอ่ะสนใจก็ทักมาแล้วกันมาสำหรับ วันนี้ก็เป็นเปิดร้านวันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับว่าพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วจะเปิดอีกทีนึงก็ประมาณนู่นเลยวันที่หก มกราคมปีหน้าเลยนะครับเปิดอีกทีปีหน้าเดี๋ยวเจอกันใครเดินทางก็ขอให้เดินทาง กลับโดยสวัสดิภาพมาก็มาด้วยความปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทุกท่านเลยนะครับประชาสัมพันธ์ไว้แล้วกันวันนี้เปิดร้านวันสุดท้ายแล้วครับเจอกันปีหน้าวันที่หกประมาณวันที่หกนะครับใครที่สนใจอยากจะได้ก็ทักทายกันเข้ามา มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว <laughs> โอเค โชคดีปีใหม่ร่ำรวยทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่ปีหน้าสวัสดีครับ